รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
So, just kill Last selection of peace, peace, attack. Everybody love the vision time.
เอสพลานาดซินีเพล็กซ์งามวงศ์วานแคราย ที่สุดแห่งโลกอลังการบันเทิง
สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ แน่นอนฮะเช้าๆเจอกับพี่เช้านะครับกับรายการ Major Gold Pass ขุมทรัพย์คนรักหนัง มีที่นี่ที่เดียวครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะที่จะใจป้ำใจป๋ากับเมเจอร์นะครับที่จะแจกบัตรชมภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ทุกวันวันละ 100 ใบ 10 รางวัลครับเอาไปเลยครับรางวัลละ 10 ที่นั่งขอบคุณเมเจอร์ด้วยใจป๋าแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับผมเอาล่ะก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนจะไปชมภาพยนตร์ใหม่ๆในวันพฤหัสบดีแบบนี้พี่เชาวมาเฉลยคำถามกันก่อนเลยที่ถามคุณผู้ชมไปว่าภาพยนตร์เรื่องสไปนะครับอาวุธของสัตว์ประหลาดเนี่ยคืออะไร และคำตอบมาแล้วพอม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  ขอปลาชั้นโจสองตัว เฉลยนะพ่อและคำตอบก็คืออาวุธของสัตว์ประหลาดคือ ฮ่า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 หางนี่แน่หางหางหางนี่แหละครับคืออาวุธของสัตว์ประหลาดในภาพยนตร์เรื่องสไปนั่นเองใครที่ตอบถูก ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองใครที่ตอบถูกขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะคำตอบคือหางนะครับทีมงานเราจะโทรกลับไปหรือส่ง SMS มาเช็คก็ได้ว่าโทรมาหาเขาหน่อยเขาตอบถูกโทรมาหาเขาหน่อยเขาตอบถูกเข้าไปเช็คที่ www.majorcineplex.com นะครับเอาละฮะวันนี้วันพฤหัสบดีแน่นอนครับพี่เชาจะมีภาพยนตร์เรื่องใหม่มาฝากกันและที่สำคัญคือมีเรื่องอะไรกันบ้างห้ามกระพริบตานะครับที่สำคัญคือ ตาไวได้ดูหนังฟรีแต่ถ้าตาไม่ดีเสียตังค์พาผู้หญิงไปดู สวยเขาไม่รู้ด้วยนะไปชมตัวอย่างภาพยนตร์ครับ นู่น
What happened?
It's alive!
Crossed the line.
What is it that you love about dance?
One move can set a whole generation free.
ยังจำผู้ชายคนนี้ได้ไหมครับ เขาชื่อบุญชูแต่อีกคนหนึ่งชื่อบุญโชค แล้วก็ยังพูดเหมือนกันอีก
ไอ้หมาแตก
ไปกินร้านอื่นไม่มาเท่าร้านมึง
There's something else going on here.
She was telling the truth.
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงคำถามประจำวันนี้กันบ้างดีกว่านะฮะหลังจากที่ชมภาพยนตร์ตัวอย่างไปหลายต่อหลายเรื่องแล้วในวันนี้นะครับภาพยนตร์เรื่องสไปครับ ฉายภาพยนตร์ตัวอย่างที่เราให้ดูในวันนี้เป็นภาพยนตร์ตัวอย่างเรื่องที่เท่าไหร่ครับระหว่าง 1 เรื่องแรก 2 เรื่องสุดท้าย 422 1421 ตอนนี้รอคำตอบคุณผู้ชมอยู่นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะฮะที่ชอบนะครับชมภาพยนตร์เรื่อง The Last Airbender นั่นเองนะครับวันนี้แน่นอนครับผมมีโน้ตบุ๊กมาฝากนี่ <laughs> สุดยอดเอาล่ะผมมีแค่ 5 เล่มเท่านั้นนะครับสำหรับสมุดโน้ตของผมรีบพิมพ์นะฮะข้อความแล้วพิมพ์คำว่า TLA TLA 5 ข้อความแรกที่พิมพ์เยอะที่สุดมากที่สุดจะได้รับโน้ตบุ๊กจาก The Last Airbender ไปมีจำนวนจำกัด 422 1421 นะฮะ 422 1421 พิมพ์ TLA ส่งมาให้มากที่สุดละกัน ก่อนจะลากันไปวันนี้ครับแน่นอนเห็นเช้าๆกับน้องซีซีมานี่ก็มีเรื่องราวดีๆจากเมเจอร์มาฝากกันใช่ไหมครับน้องซีซีจ๋าวันนี้วันอะไรคะ
วันพฤหัสค่ะ
วันพฤหัสใช่ไหมฮะแน่นอนทุกวันพฤหัสเราก็จะมีหนังไก่เข้านะครับ
ใช่ค่ะ หนังใหม่ค่ะพี่
ถูกต้องพี่ดีใจจริงๆที่ซีซีเริ่มเล่นมุกกับพี่แล้วแล้วก็เริ่มซึมซับของพี่ไปบ้างหนังใหม่นั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับไปดูที่ไหนดีจ๊ะ
หนังใหม่ๆแบบนี้จะต้องดูที่โรงภาพยนตร์ใหม่ๆค่ะ อย่าง Paradise Cineplex นะคะ
อ๋อที่ Paradise Cineplex เนี่ยเขามีอะไรเจ๋งบ้างฮะน้องซีซี
มีทั้งโรงดิจิตอลทั้งแบบ 2 มิติและ 3 มิตินะคะ
โอ้มีทั้ง2มิติและ3กุฏิด้วยเหรอฮะ
มิติค่ะพี่ไม่ใช่กุฏิ
อ๋อ 3มิติแบบ 3D นะครับดูแล้วแบ่บทะลุเข้ามาเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่อยากจะสัมผัสบรรยากาศแบบใหม่ๆทันสมัยที่สุดในเอเชียไปกันได้เลยครับที่โรงภาพยนตร์ที่
ใช 3D ใช่ค่ะ
Paradise Cineplex นั่นเองเอาวันนี้ลาไปก่อนหมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าเจอชาวๆกับน้องซีซีเมื่อไหร่ก็จะมีเรื่องราวดีๆมาบอกกันแบบนี้กับรายการ
ใช่
Major Gold Pass คุ้มทรัพย์คนรักหนัง <laughs> วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
Just kill.